ผ่านเทศกาลปีใหม่มาได้เพียงแค่ไม่กี่วันก็มีเรื่องราวต้อนรับศักราชใหม่เข้าจนได้ เรื่องราวที่ว่านี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานี่เอง ในวันนั้นทางโรงแรมได้จัดให้มีงานเลี้ยงฉลองคริสต์มาสรัสเซียขึ้น โดยที่งานจะจัดขึ้นที่บริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรม ซึ่งตัวผมเองก็ต้องเข้ามาทำงานตั้งแต่ 10 โมงเช้า เพื่อตระเตรียมเครื่องดื่มสำหรับขายในช่วงเย็น และต้องอยู่สแตนด์บายจนงานเลิก สำหรับคนที่เป็นต้นเรื่องนี้ก็คือไอ้กล้า ซึ่งมันเป็นเด็กนักศึกษาฝึกงานในส่วนของคอฟฟี่ช็อป ไอ้กล้ามันเป็นคนที่ค่อนข้างปากกล้าสมชื่อ ทั้งๆ ที่ตัวมันเองก็ทั้งเล็กและผอมกระหร่องราวกับไม้เสียบผีออกปานนั้น ในช่วงเวลากลางวันพวกเราเหล่าพนักงานต่างก็ช่วยกันเซตงานไปตามระเบียบปกติเป็น ผมก็ยังเห็นไอ้กล้ามันมาช่วยงานพวกจัดเลี้ยง และทักทายพูดคุยกันตามธรรมดา จนกระทั่งเตรียมงานกันเสร็จ พวกเด็กๆ รอบเช้าก็พากันออกไปพักเบรก เพื่อที่จะได้กลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งในช่วงเย็นๆ พอตกถึงเวลาตอนเย็นหลังจากที่กินข้าวที่แคนทีนและแต่งเนื้อแต่งตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พนักงานในฝ่าย F&B ต่างก็พากันมารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณสระน้ำ เพื่อทำการบรีฟประชุมย่อยทำความเข้าใจกันอีกครั้ง ก่อนที่งานจะเริ่มต้นขึ้น จากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัย บ้างก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกตามซุ้มต่างๆ ภายในงาน บ้างก็นั่งพักกันตามสุมทุมพุ่มไม้ หรือไม่ก็จับกลุ่มคุยกันเฮฮาไปเรื่อยเปื่อย เพื่อรอเวลางานเริ่ม จนกระทั่งถึงเวลาราวๆ 1 ทุ่ม ลูกค้ากลุ่มแรกก็เริ่มทยอยกันเข้างาน และก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ พนักงานแต่ละคนต่างก็มีงานกันล้นมือ แม้แต่ตัวผมเองก็ต้องเชคค็อกเทลจนมือชาไปหมด ความวุ่นวายยุ่งเหยิงนั้นกินเวลาอยู่นานหลายชั่วโมง นับตั้งแต่งานเริ่มจนกระทั่งล่วงเลยมาถึง 5 ทุ่มกว่าๆ ทุกอย่างจึงดูเหมือนจะสร่างซาลง นานๆ จึงจะมีออเดอร์เข้ามาเสียทีหนึ่ง เมื่อเห็นว่างานเริ่มอยู่ตัวแล้ว ผมจึงให้ลูกน้องเฝ้าบาร์แทน เพื่อที่จะออกมานั่งพักแข้งพักขาบ้าง หลังจากที่ต้องยืนอยู่เป็นเวลานาน โดยตั้งใจไว้ว่าจะมานั่งพักในเคาน์เตอร์บาร์ที่คอฟฟี่ช็อป ซึ่งอยู่ใกล้ๆ บริเวณจัดงานนั้น แต่พอเดินไปถึงจุดหมาย ผมก็เห็นเด็กคอฟฟี่ช็อปสองสามคนกำลังยืนรายล้อมร่างของไอ้กล้าอยู่ในมุมหนึ่งของคอฟฟี่ช็อป บ้างก็พัดวีให้ บ้างก็เอายามาให้ดม อ้าว เฮ้ย นั่นเป็นอะไรกันน่ะ ผมถามพลางจ้องดูไอ้กล้าซึ่งกำลังนั่งหน้าซีดเผือกอยู่ตรงนั้น อ๋อ ไอ้กล้ามันไม่สบายพี่ หนึ่งในนั้นร้องตอบมา ผมจึงเดินเลี่ยงออกไปนั่งพักทางด้านหลังคอฟฟี่ช็อปแทน โดยไม่ได้คิดติดใจอะไร เพราะคิดว่าไอ้กล้ามันคงเจองานหนักเกินไป ก็เลยลมจับเท่านั้นเอง ต่อมาภายหลังผมจึงได้รู้ว่าสิ่งที่ผมคิดนั้นมันผิดถนัด เพราะเมื่อเลิกงานแล้ว พวกเราบางส่วนก็ชวนกันมานั่งกินเหล้าเพื่อฉลองสั่งลางานใหญ่งานสุดท้ายที่หน้าหอพัก ซึ่งก็มีไอ้กล้ารวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย นี่ไอ้กล้า กูไม่รู้ว่ามึงกล้าหรือบ้ากันแน่วะที่มึงทำแบบนั้นน่ะ อ้าวเฮ้ย แล้วนี่จริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นไงกันวะ ผมถามขึ้นกลางวงเมื่อใครคนหนึ่งได้จุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไอ้เต๋าเด็กคอฟฟี่ช็อปจึงออกตัวอาสาเป็นคนเล่า เพราะมันอยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์กว่าใครเพื่อน และอีกอย่างในขณะนั้น ตัวไอ้กล้าเองมันก็ยังคงอยู่ในสภาวะเอ๋อรับประทานอยู่นั่นเอง ซึ่งไอ้เต๋ามันก็ได้เล่าให้ฟังว่า ในตอนที่งานเริ่มซาลงแล้วนั้น ไอ้กล้าได้ชวนมันมาที่ห้องพลับพลึงซึ่งเป็นห้องอาหารเล็กๆ และเป็นส่วนหนึ่งของคอฟฟี่ช็อป โดยในตอนแรกนั้นไอ้เต๋าเองมันก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้กล้ามันชวนมาทำไม เมื่อมาถึงหน้าห้อง ไอ้กล้าก็เผยไต๋ว่าจะทำการกล้าท้าลอง พอไอ้เต๋ารู้ว่าไอ้กล้ามันจะเล่นแผลงๆแบบนั้น มันก็ไม่เอาด้วย พร้อมกับห้ามปราม แต่ทว่าไอ้กล้ากลับไม่ยอมฟัง มันเดินดุมๆเข้าไปในห้องสลัวๆนั้นตามลำพัง ท่ามกลางสายตาอันตกตะลึงของไอ้เต๋า เฮ้ย ได้ข่าวว่าที่นี่แรงนักเหรอ แน่จริงก็ออกมาให้เห็นหน่อยสิ ไอ้กล้าประกาศก้องอย่างไม่สะทกสะท้าน แล้วมันก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น จนเวลาผ่านไปครู่ใหญ่ๆ ไอ้เต๋าก็เห็นไอ้กล้าค่อยๆเดินลากขาตัวทื่อๆ ผ่านทางประตูกระจกใสบานนั้นออกมา โดยท่าทางที่แปลกไป เฮ้ย ไอ้กล้า ไอ้กล้า นี่มึงเป็นอะไร ไอ้กล้าไม่ตอบ ได้แต่ยืนตัวสั่นเหมือนคนเป็นไข้ป่าแดก มันยืนทำท่าอ้าปากเหมือนกับจะร้องไห้ แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆ ดังเล็ดลอดออกมาจากปากของมันเลยสักแอะเดียว จะมีก็แต่หยาดน้ำตาที่ไหลพรากลงมาฉาบทาใบหน้าอันซีดเผือกของมันเท่านั้นเอง ไอ้เต๋าเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบเข้าไปประคองเพื่อน พลางซักถามเอาความกับไอ้กล้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทว่าไอ้กล้ากลับพูดจาไม่รู้เรื่องราวกับคนสติหลุด จนไอ้เต๋าต้องร้องเรียกเพื่อนอีกสองคนมาช่วยกันปฐมพยาบาลมันอย่างจ้าละหวั่น อย่างที่ผมเห็นในตอนแรกนั่นแหละ กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง ตั้งนานเนี่ยพี่ ไอ้เต๋าว่าเมื่อมันเล่าจบ แล้วมันบอกว่ามันเจออะไรยังไงล่ะ ผมถามไปส่งๆ ก็เจอสิ่งที่มันอยากจะเจอนั่นแหละพี่ เต็มเต็ม เต็มตาเลยเหรอ <laughs> เต็มห้องเลยล่ะพี่ <laughs> บรือ ไอ้เต๋าหัวเราะออกมาแบบสยองแทนไอ้กล้า ก่อนที่มันจะสาดเหล้าลงคอรวดเดียวหมดแก้ว แล้วทำท่าทีขนลุกขนพอง เป็นการส่งท้าย โธ่ไอ้เวรเอ้ยซ่าไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยมึง เขาก็บอกอยู่แล้วว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นไงล่ะ เข็ดไหมล่ะมึง ไอ้กล้า